มาต่อวันที่สองของการอยู่บ้านน้องอเมค่ะ วันนี้น้องชวนพี่เม็ดพลอยไปกินข้าว เอ็นดูความเปิดหน้าต่างออกมาถามพี่เม็ดพลอยกับพี่ลามาว่ากลัวไหม เดี๋ยวน้องจะขับให้นั่งเป็นครั้งแรกว่าซ่าน น้องขับมาได้สักพักก็ถึงคาเฟ่แล้วค่ะ แต่ตลกน้องตรงที่กำลังจะเดินเข้าคาเฟ่แต่ดันลืมกุญแจรถทุกคน มีความโก้สุดๆ อเมน่ารักเวอร์ ระหว่างรออาหารที่สั่งอเมก็ชวนพี่เม็ดพลอยไปกินของหวานสักหน่อยใดๆคือมีแต่อะไรที่น่ากินนั้นเลยอะทุกคน แต่พี่เม็ดพลอยชอบไอศครีมช็อกโกแลตก็เลยจัดมาคนละลูกกับพี่ลามาค่ะ แล้วก็เหลือบไปเห็นน้องๆ เอฟ ซี คือจำพี่เม็ดพลอยกับน้องอเมได้อะมันจะน่ารักเกินปุยมุยรอแป๊บเดียวอาหารก็มาแล้วทุกคนใดๆคือหน้าตาน่า eat มาก แล้วประเด็นเราจะกินหมดไหม ถามว่าหมดไหมหมดค่ะทุกคน แล้วนั่งคุยกันนานมากมาแป๊บเดียวเท่ากับนั่งคุยกัน สามสี่ ชั่วโมง แล้วช็อตนี้คือฮามากทุกคนพี่ลามาสอนพี่อเมเคาะรถว่าซ่านคือมีความสงสัยกันว่าตรงไหนเหล็กตรงไหนพลาสติกทุกคน มันจะเกินปุยมุยค่ะกับพี่อเมก็เห็นว่าพี่ลามาชอบรถพี่อเมมาก บอกลามาขับไหมพี่ลามาบอกขับว่าซ่านทุกคนไม่มีปฏิเสธเลยอ่ะโอ้โหใจกล้ามากคือว่า complete แล้วค่ะ บี เอ็ม นี่คือรถในฝันพี่เลยทุกคนมาถึงบ้านน้องอเมบรรยากาศคือดีมาก เหมาะแก่การหลับค่ะ แต่ถามว่าพี่เม็ดพลอยได้หลับไหมไม่ได้นอนค่ะทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบอาบน้ำนอนพักสักแป๊บ เพื่อที่จะไปไปกินหมูกระทะกับน้องสาวค่ะ ซึ่งน้องสาวคนนี้เป็นน้องสาวที่เติบโตมากับพี่เม็ดพลอยเลยทุกคนซึ่งพี่เม็ดพลอยอ่ะเรียนที่อำเภอฝางมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ถ้าไม่ได้ไปอยู่ลีก็คงได้เป็นสาวฝางนั่นแหละ นี่เลยน้องสาวสุดที่รักพามากินหมูกระทะค่ะทุกคน กินหมูกระทะได้สักพักเดี๋ยวพี่ก็จะไปนอนแล้วทุกคน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เม็ดพลอยจะไปไหนกับพี่อเมไว้ติดตามตอนต่อไป จุ๊บมั่ว